สวัสดีค่ะทุกคนนะคะ วันนี้ก็อยู่กับช่องนุ่นลูกสาวชาวนานะคะ แล้วก็เจโบสายลุยนะคะ อันแน่
เจ้า
เรา
มายังเจ้าเจ้ามายัง
มาหาของกินตัวน้อยอยากกินกาแฟ
เอาบ่ กาแฟยัง
โอ้ยอยากกินชาเขียวแบบอร่อยอร่อยอ่ะ พี่โบ
หวานน้อยใช่ไหม
อ่าใช่หวานน้อย
อุ้ยทำไมหวานน้อยมันทำยาก
หวานน้อย
มันทำยาก
หวานน้อย พี่โบเคยเห็นลูกค้าเรื่องมาไหมแบบ ให้ชิมนิดนึงแล้วแบบเฮ้ยไม่อร่อยชงให้ฉันใหม่
เฮ็ดกินเองโลดกันมึงสีปะนะมึงซื้อไปเฮ็ดกินเองอยู่เฮือนมึงโลด อีน้อง
พี่โบ พี่โบหนูเหมือนพี่โบแล้วตรงเนี้ย เอาแบบหวานน้อยดู
บูลลี่แล้วหนึ่ง
<laughs> ไม่หนูก็เป็นเหมือนกันหนูไม่ได้บูลลี่เนี่ยเออ
บูลลี่แล้วหนึ่ง
หนูก็เป็นเหมือนกันเดี๋ยวจะมาดูเจโบชงเอ่อชาเขียวให้เรากินนะคะสูตรไหมสูตรมัน
ใส่ใส่ฟิลเตอร์น้ำแน่อุ้ย
โบกล่องสดเลยนี่ล่ะ พี่โบสวยอยู่
สวยอยู่ไปว่าไม่สวย
สวย ไม่สวย
ไม่สวย
สวย
สวยแล้วเนาะเก้าโมงแล้ว นานมากแต่ว่าห่อนเดี๋ยว พี่ล่ะเนาะ
นัว
อืม
ไม่สวยยังดีไลพอสวยแล้วยังดีไลอีกเออ ฮะ แน่ยืนเท่าเอว
เกี่ยวเขายัง
อะไรคะ กำลัง
บอก
ของเจ้าของเกี่ยวกลางเดือนหน้า
ไก่เท
ใกล้แล้ว มันสุกแล้วเออมันก็มันเพิ่งออกรวงแต่ยังไม่ทันเต็มเม็ดเต็มหน่วย
สูตรใครสูตรมันนะคะ
อืม
สูตรคอยใส่ผงชูรสเยอะ
นะตามไปจัดไปนะคะ ไม่ได้เปิดคลิปมาแต่บ้านนะเพิ่งมาเปิดตอนนี้
ๆเอาเหรอ เห็นลงสตอรี่อยู่
<laughs> จริงๆพี่ ออกจากบ้านตีห้าจ้า แต่มาถึงนี่เจ็ดโมง
โน่นน่ะตื่นโน่นออกมาพี่ตื่น
ใช่ไหม
เออ
ไอ้นนท์โทรปลุกหนูตอนตีสี่สิบแปดนาทีอะ
ไม่ใช่มันระเหยละลายหมดแล้วบ่
อะไรอ๋อ เรากว่าจะถึงบ้านก็ละลาหมดแล้ว เอาละ
เอาไม่หวานใช่ไหม
หวานน้อย
หวานน้อยใส่นี่ครึ่งช้อน
อ่า ครึ่งช้อนปกติใส่กี่ช้อน
หนึ่งสองช้อน
อ่า ดีนะ
ชอบแบบดิบหรือไม่ดิบ
ดิบดิบมันมัน
เอามันๆใช่ไหม
สองช้อนอ่า
สองช้อนมัน
อันนี้คือกำหนดสูตรใหม่แล้วนะคะ อันนี้ไม่ใช่สูตรเดิมนะคะ สูตรใหม่ อ่า จากเจโบนะคะทำไมมันเป็นสีนี้มาพี่โบ
ๆจะบอกสูตรชาทำไมมันเป็นสีนี้
ทำไมเป็นสีนี้
มันเป็นชาผสม
อ๋อ
เอาไม่หวานใช่ไหม
ใช่
ไม่หวานนะคะ
อีกแก้วหนึ่ง <laughs> ไม่ใช่สูตรพี่โบแล้วเนี่ย <laughs> พอ
ไม่ต้องใส่
<laughs>
อันนี้ไม่ต้องใส่
ใส่นิดนึง
แน่หันว่าเบาหวาน
นี่
เอาเพิ่งเห็นตัวเป็นๆมาจับปะ จับปะ
<laughs> ครึ่งครึ่งครึ่งแก้ว อ่า
ยี่สิบมิลลิลิตรพอ
<laughs> พอพอพอพี่โบ๊ะพอ
ยี่สิบมิลลิลิตรพอ
เราจะดูหวานน้อยของเรากลายเป็นหวานมาก
ไม่พอดีแล้ว
ใช่เหรอพี่โบ
ใช่เพราะว่าเธอใส่นมฉันไปทั้งสองแก้ว
ใช่
นมนี้ก็ไม่มีประสิทธิภาพอะไร
หมด
มาโดนกบเกลื่อนหมดแล้ว
<laughs>
อันนี้ปกติจะใส่นมข้นจืดนมพองอันนี้นมจืดแค่แก้วเดียวนะเพราะว่าเอาสีอันนี้ไม่เอาสีแล้วค่ะ เอามัน
<laughs>
ขาดทุน ขาดทุนนะคะขาดทุนขาดทุน ทุนมาขาดทุนเลย
พี่นกบอกว่าขาดทุนไม่เป็นไร พี่นกเลี้ยงได้อยู่แล้วเมียคนเดียว เลี้ยงมาจนอ้วนขนาดนี้
อย่าบูลลี่เขาสิ คนเราไม่ต้องมีการพัฒนานู่น
พัฒนาผอมลงก็ได้
อันนั้นเขาเรียกพัฒนาลงพี่จะบอกว่าถ้าเรามีผัวแล้วเรากลับบ้านไปแล้วเราผอมคนแถวบ้านเราจะบอกว่าผัวเราเลี้ยงไม่ดี
<laughs> ผัว อ๋อ
อืม
อันนี้ให้เลี้ยงดีมากเลย
ใช่ วิสีสวยมากเลย สวยมากเลยนะคะ
อ่าน่าจะมีไข่มุกเนาะ
อืม
<laughs> ร้านนี้ไม่มีไข่มุกเด้อทุกคน <laughs>
ร้านนี้ ร้านนี้เขียนว่าชาไข่มุกนะคะแต่ไม่มีไข่มุกนะคะอย่าถามหา
เออใช่ทำไมไม่มีชาไข่มุกอะพี่บู
ไม่มีค่ะ
พอแล้ว มันล้นแล้ว
ไม่แบบนี้ทุกแก้ว
แก้วละยี่สิบบาทนะคะทุกคน
แก้วละยี่สิบบาทนะคะ
อุ้ยน่าจะเขียนเนาะลูกค้าเรื่องมาก <laughs> มันโคตรได้อะพี่บู อ่าเดี๋ยวเราจะมาชิมนะครับทุกคน <coughs> พี่ๆเดี๋ยวเราจะมาชิมนะครับมาชิมมาชิมเอาจ่ายเงินเอาแล้วจ่ายเงินต่อหน้ากล้องนะคะทุกคน
ยี่สิบบาทค่ะยี่สิบบาทค่ะทุกแก้วค่ะ
แล้ววันนี้ก็จะได้ขายได้แค่แก้วเดียว <laughs> พูดเล่น
อย่างน้อยมันก็ต้องมีคนซื้อของเราบ้างเลย
เออพี่บูอร่อยว่ะ จริงๆมันแต่กูอร่อยมากเลยทุกคนนะเนี่ย
พี่เอาชามาผสมกันสองชา ชาอย่างแรกก็จะเป็นชากลิ่นมะลิก็คือชาตามือ ชาที่สองจะเป็นเฉพาะสี
อืม
ให้สี ไม่ให้กลิ่น
ให้สีมันสวย อร่อยอ่ะ
เน้นสี
สีสวยแล้วยังอร่อยอีก แม่ค้าสวย
สูตรมั่วมั่ว
แม่ค้าสวยไงก็เลยต้องอร่อยเนาะ
อย่ายอเฮ้ย อย่ายอขอร้อง
<laughs> เป็นไรทำไมยอมไม่ได้
เดี๋ยวผัวจะด่า
โอ้ยสวยมากเลยพี่โบแบบ ตอนนี้พี่โบสวยขาว
สวยมากดูดิพี่ไปขุดมันที่บ้านปลูกมันฝ้าขึ้น
ขาขึ้น
หมวกไม่ใส่ หมวกไม่ใส่นุ่นแบบไปกลางแดดแบบนี้เลย
เอา หนูก็ไม่ใส่หมวกทำไมหนูไม่ขึ้นฟ้าคือพี่โบวะ
พี่เทาะคลอดเข้าฟางพี่ไม่ได้อยู่ไฟไง
อ๋อ
พี่พาคลอดไง
เอ้าอ๋อนี่มันเป็นตั้งนานเหรอฝ้าเนี่ย แล้วต่อไปหนูก็จะเป็นแบบพี่โบนี่แหละ ไม่ เราต้องใช้ครีมกันแดด
กันแดด กันแดดที่ดีที่สุด
โบโบ
ไม่มีอะไรที่ดีที่สุดสำหรับพี่ เป็นคนหน้ามัน
ใช้กันแดดอะไร
พี่เหรอ แนะนำหน่อยแนะนำหน่อย
หนูทากันแดดน่ะ หนูก็ไม่ค่อยทาเลยอันนั้นอ่ะที่หนูลงอ่ะหนูก็ว่ามันดีเลยมันกันแดดได้ดีอันที่หนูลงอ่ะซองสีฟ้าๆในเซเว่นอ่ะดี
ดีป่ะ
ใช่หนูรู้สึกว่าทาไปแล้วอ่ะกลับมามันไม่เป็นรอยอ่ะปกติถ้าเกิดหนูทากันแดดบางบางอันอ่ะกลับมาจะเป็นหน้าคล้ำๆเป็นรอย อันนี้ถือว่าดีอันนี้ไม่ได้โฆษณาอันนี้จริง
ร้อนค่ะจะไปอาบน้ำอีกสองรอบ
ๆแสงดีมาก
ร้อน
อยู่อะ สวย ร้อน
มาทำอะไรคะนี่
เอ้า เนี่ยก็คิดถึงไงมากินน้
อ๋อทำไมไม่เอาฟางมาฝากบ้าง
ำยังไม่ได้เกี่ยวเขาเลยเกี่ยวของเขาอยู่
อ๋อไอ้ที่ไปเกี่ยวได้เกี่ยวของใคร
ของข้าเจ้าจ้างมา
โอ้ของพระเจ้าจ้างมา
ใช่เออ
แล้วไม่เอาผู้ชายคนนั้นมาด้วยอ่ะ
คนไหนล่ะ
คนนั้นน่ะ
เขาไม่มากับเรา
สกินหมูกระทะน่ะ
เขาไม่มากับเรา
เกินปุยมุ้ยอ่ะ
เขาบอกว่าเขาจะมีสอบอ่ะเขาไม่มา
วิทำไมต้องมีวันนี้อ่ะเกินปุยมุ้ยอ่ะ
ไม่เป็นไรอะเนาะ
อยากเจอตัวจริงอ่ะเขาบอกว่ามีคนนึงเรียกเขาว่าเด็กอ้วน
ใคร
ไม่รู้เรียกคนอ้วนอ้วน
ใครอ่ะ
ไม่รู้เลยอ่ะ
อันนี้โยก
บูลลี่แล้วหนึ่ง
อันนี้โยกเอ้ย
เออไปเห็นคอมเมนต์หนึ่งมา
ใครบุคคอมเมนต์
คอมเมนต์หนึ่งมานะคะว่า ถ้าไปทำงานสบายเขาคงจะจ้างคุณหรอกอะไรอย่างเงี้
โอ้
ย
ไม่ปกติ
ฉันอยู่บ้านฉันก็ไม่เคยนอนเล่นนะเนาะ จริงนะ
<laughs> อยู่ ใช่อยู่บ้านแม่กับพาออกอะไรแต่เนาะ
แล้วเราไปทำงานที่นู่นอะอากาศเย็นพี่ว่าจะไม่พี่ว่ามันจะทำสบาย
ใช่ สบายสบายกว่ามันแบบไม่ร้อนมันไม่ทุกข์อ่ะ
ใช่ ใช่หน้าร้อนเขาก็เหมือนไม่น่าร้อน
ใช่
พี่อยากไปอ่ะ
หนูก็อยากไปอ่ะเงินเดือนแพงด้วยต้องแปดหมื่นอ่ะ
ใช่
หกหมื่นเริ่มหกหมื่นอ่ะทุกคนอยู่บ้านกันนักเลย
พี่ถามหลัวหรือพี่ก่อนนะถามพี่ชายพี่ก่อนพี่ชายให้พี่ไปไหม
อะไรนะพี่ชาย
อืมพี่ชาย
พี่โนก
<laughs>
โอ้ยอ่ะจริงๆมันอยู่ที่คนถ้าเกิดใจถึงอ่ะ ใจถึงเนาะพี่โบเนาะถ้าเกิดใจคนใจถึงอ่ะก็ไปอยู่ได้ถ้าเกิดคนไหนใจไม่ถึงอ่ะ อ่อนแออ่ะเบาบางอ่ะอยู่ไม่ได้
ไม่ ถ้าคนมีคู่อ่ะแนะนำให้ไปสองคนเลยทั้งผัวทั้งเมีย นะ
อืม
แต่ถ้า ผู้สาวโสดเนี่ยเออให้ไปเลยแต่ถ้าคนมีผัวมีลูกแล้วไปคนเดียวอย่าไปนะทุกคน
อืม อันดับแรกเอ้ยจะสอบผ่านไหมแค่นั้นแหละ <laughs> วันไหนไปสอบ <laughs>
ใช่ พี่มี มี น้องพ่อพี่ก็ไปทำงานอยู่เกาหลีเด้
ใช่ไหม
ใช่ลูกแกก็ไปลูกเขยแกก็ไป
หนูอยากไปอ่ะ
มันต้องสอบอ่ะช่วงนั้นเขาสอบอ่ะสอบอะไรรู้ไหมเข็นนั่นน่ะ
สอบ
เข็นรถเข็นอ่ะ แล้วก็สับอ่ะสับยิบอุ้ยมันยากน่ะสับเกาหลีน่ะ
วี
กระสอบนู่นเด้อสอบกลางสอบกลางครับครับ
ก็ พี่โบจบละคลิปนี้นะคะฝากไว้เท่านี้นะคะขี้โม้มาหมดคลิปแล้วบ๊ายบาย